สวัสดีค่ะ ช่วงนี้หลายคนคงกำลังมีความสุขกับวันหยุดยาวๆที่จะมาถึงนะคะ แต่วางแผนเที่ยวกันแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ อย่างวันนี้นะคะ สอนมีเรื่องราวที่เป็นข่าวคราวใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาอัปเดตให้ฟังเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ เพิ่งจะอ่านเจอค่ะเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมอาหารแห่งชีวิต ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวของอาหารเสริมแนวใหม่ค่ะ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาค้นคว้าวิจัยกันจนสำเร็จ แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันมาก และที่สำคัญทฤษฎีนี้เนี่ยนะคะ ได้รับรางวัล Nobel Prize มาสดๆ ร้อนๆ ด้วยค่ะ ผู้หญิง .com ไม่ยอมตกข่าวแน่นอนวันนี้เราโชคดีค่ะ ได้เชิญนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกมาท่านหนึ่งนะคะ คือดรอลันที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องของนวัตกรรมอาหารแห่งชีวิตว่าคืออะไร แล้วก็มีข้อดีมีผลดีต่อการดูแลสุขภาพของเรายังไง ไปพบกับดรกันค่ะ และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญทั้งสองท่านก็มานั่งอยู่กับสอนตรงนี้แล้วค่ะ ท่านแรกนะคะ คือดร W. อลันทอมลินสันนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะและอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือคุณฮารินที่วันนี้จะมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับเรา
ครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะเห็นได้ว่าในยุคนี้นะคะ เราสังเกตกันดูว่าคนเราเนี่ยเจ็บป่วยกันมากขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมคะแม้แต่ในคนที่อายุน้อยลงเนี่ยก็มีการเจ็บป่วยด้วยโรคร้ายแรงหรือว่าเรื้อรังกันมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยสาเหตุหลักๆเนี่ยมาจากอะไรคะฝากรบกวนถามนิดนึงค่ะ
ได้ครับ Dr. Alan, as we can see nowadays that people are getting ill more easily.
It's very interesting. People are living older today, but they're not having the same quality of life. And there are many reasons for that. One of the first reasons is that we don't eat properly. The problem is that we eat on the run sometimes is because of poor eating habits.
ก็สาเหตุหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิตและการบริโภคนะครับเวลาเราทานอาหารครับเราชีวิตเราเร่งรีบมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เลยทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนไม่เพียงพอนะครับยกอย่างเช่นไปทานอาหารฟาสต์ฟู้ดแล้วก็เรื่องของตัวสารอาหารเนี่ยอาหารที่เราทานเนี่ยเราเลือกสารอาหารที่ผิดประเภทนะครับแล้วก็เราทานอาหารอย่างนี้ไปนานๆเข้า
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ทำให้สุขภาพร่างกายเราเสื่อมลงเสื่อมลงนะครับ
อืมค่ะ อันนี้นี่เองเป็นสาเหตุหลักสำคัญอันหนึ่งใช่ไหมคะที่ทำให้คนในยุคนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะหันมาบริโภคหรือว่าหันมาเลือกการทานอาหารเสริมเนี่ยเป็นวิธีในการดูแลสุขภาพมากขึ้น
ใช่ครับ Is this the main reason that why people are taking care of themselves by taking food supplement?
Yes, I think so. Actually, we should get all the nutrients we need from the food we eat.
ค่ะ
That's how we were designed.
ค่ะ
And I think it's so important today that we have an insurance policy, and the insurance policy is to take a supplement on a regular basis.
อื แม้เป็นทางเลือกที่ดีเป็นทางออกที่ดีเอาให้คุณฮรินแปลอีกทีหนึ่ง
ครับก็สาเหตุหลักๆก็คือเราขาดสารอาหารนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วิธีการที่จะทำให้เราสุขภาพดีขึ้นเนี่ยก็คือการทานสารอาหารให้ครบถ้วนจากการที่เราทานวิตามินอาหารเสริมนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
วิตามินอาหารเสริมเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราได้รับสารอาหารเพียงพอนะครับทำให้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายของเราเนี่ยนะครับได้
ค่ะ
สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นการที่เรามีสารอาหารเข้ามาทดแทนเนี่ยจากการที่เราทานอาหารไม่ครบเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหลักประกันนะครับที่ทำให้เราได้มีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยเพราะตัวสอนเองนะคะก็มีประสบการณ์มาเหมือนกันคือทานอาหารเสริมมาเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ว่าทานอาหารเสริมมาหลายปีอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคะยังไม่เคยรู้จักหรือว่าได้ยินคำว่า foodmatrix หรือที่เรียกว่านวัตกรรมอาหารแห่งชีวิตนะคะก็เลยอยากจะถามดร.ต่อนะคะว่า foodmatrix เนี่ยคืออะไรแล้วก็แตกต่างจากอาหารเสริมทั่วไปยังไงค่ะ
ครับ We have just heard about the terms foodmatrix.
It's very interesting that science makes progress from time to time. And in the past, we have always given vitamins and minerals as chemicals, which means that we've taken them out of their natural environment. For example, vitamin C is found in an orange. So what we do is we take the orange and we extract the vitamin C, but we leave the rest of the orange behind. Now, vitamin C is never found in nature on its own. It's always found in a food as part of a food matrix.
ก็จากที่ดร.อรันท่านอธิบายให้ฟังนะครับก็คือว่า เรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของสารอาหารอาหารเสริมเนี่ยนะครับมีการพัฒนาไปตลอดเวลานะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราอยากจะได้ทานวิตามินอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยเขาจะสกัดมาจากผลไม้ยกตัวอย่างเช่นที่ดร.อรันบอกครับเรื่องของส้มนะครับในส้มมีวิตามินซีอยู่นะครับแต่วิตามินซีในส้มเนี่ย มันไม่เคยอยู่ด้วยตัวของมันเองเดี่ยวๆนะครับในส้มเนี่ยจะมีวิตามินซีรวมอยู่กับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันไบโอฟลาโวนอยด์อะไรหลายๆอย่างนะครับรวมเป็น structure ที่เรียกว่าเป็น foodmatrix นะครับที่เราพูดถึงกันอยู่นะครับแต่ว่าสารอาหารที่มีอยู่ตามท้องตลาดเนี่ย เขาสกัดออกมาเลยเช่นบอกว่าอยากได้วิตามินซีเขาจะสกัดวิตามินซีออกมาก็จะทิ้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันอะไรพวกนี้ออกไปแต่ว่ากระบวนการ foodmatrix เนี่ยนะครับก็คือการผลิตกระบวนการผลิตวิตามินออกมาให้อยู่ในรูปแบบเสมือนธรรมชาติมันสามารถที่จะนำพาวิตามินซีเนี่ยไปใช้ได้ถูกที่ถูกจุดแล้วก็ พออยู่รูปแบบของธรรมชาติเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถที่จะอยู่คงทนในร่างกายได้นานกว่านะครับแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่าจากที่งานวิจัยที่ดร.อรันทำมานะครับเขาบอกว่า สามารถจะคงทนอยู่ในร่างกายได้ถึง 24 ชั่วโมงนะครับสามารถที่จะต้องการร่างกายต้องการใช้เมื่อไหร่ก็ดึงมาใช้งานได้ทันทีซึ่งมี วิตามินที่เราต้องการนะครับมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีกรดไขมันมีอะไรหลายอย่างซึ่งเสมือนธรรมชาติเหมือนกับเราทานอาหารจริงๆเลย
คือสอนสรุปสั้นๆตรงนี้คุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่าในการกระบวนการอาหารเสริมแบบ Food Matrix เนี่ยทำให้เราได้ทานอาหารเสริมที่ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด ซึ่งผลดีก็คือร่างกายนำไปใช้ได้เยอะกว่าใช่ไหมคะนำประโยชน์จากสารอาหารนั้นไปใช้ได้เต็มที่มากขึ้น แล้วก็คงทนดูดซึมร่างกายดูดซึมได้ดี แล้วก็ใช้อยู่ในร่างกายได้ยาวนานกว่า นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีที่น่าสนใจมากๆ เพราะสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยไม่เป็นสารเคมีนะคะ แต่คราวนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราจะสามารถได้สารอาหารอะไรบ้างจากกระบวนการ Food Matrix นี้ค่ะ
In the process of foodmatrix, how can we benefit from foodmatrix?
I think that we have to make good choices when we buy supplements. And when we go into the shops or wherever we buy, maybe we buy from an agent, we must look at the label very carefully. Because if it's a chemical product, it will do us some good, but if we ask for a foodmatrix type product, of course, it is important to remember all the other factors. We need to avoid stress in our lives. We need to make sure that we are exercising properly.
Exactly คือต้องมีหลาย ๆ อย่างผสมผสานกันให้คุณฮารินช่วยบอกหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ครับก็เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์จาก foodmatrix ให้ดีที่สุดนะครับก็คือเวลาที่เราเลือกทานอาหารเสริมเพื่อให้สุขภาพดีเนี่ยเราควรจะสังเกตที่สลากนิดหนึ่งนะครับว่าสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยเป็นแบบ สารเคมีนะครับหรือว่าเป็นแบบ foodmatrix นะครับเพราะถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยนอกจากจะเอาไปใช้งานได้น้อย
ค่ะ
ซึ่งก็คือแพงนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้ต่างหากแต่ว่าเรื่องอาหารเสริมเนี่ยก็ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
คำตอบเดียวนะครับเพราะว่าการที่ทำให้ร่างกายสุขภาพดีเนี่ยคือเราต้องปรับปรุงตัวเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตเช่นการออกกำลังกายนะครับดูแลตัวเองไม่ให้น้ำหนักมากเกินไป
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ทานอาหารที่ดีนะครับทานอาหารให้ครบ5หมู่
ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ อยากให้ดรอลันสรุปให้เราฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ชัดๆ สั้น ๆ นะคะว่าประโยชน์ของ Food Matrix เนี่ยจริง ๆ แล้วมีอะไรแล้วก็เป็นจุดเด่นอะไรบ้างที่เป็นข้อดีค่ะ
ครับ Can you sum up the main benefits of foodmatrix for us?
Good. The first thing that we need to remember with foodmatrix is that it is a nutrient in a powerful form, but it is surrounded by all the factors that are found in food. Now that makes it much more available to the body, more useful to the body, and more effective. The second principle is a very important principle because